มีธุรกิจต้องมีแมวกวักเรียกเงินเรียกทอง แมวกวักมีลักษณะยกอุ้งเท้าข้างหนึ่งขึ้น กวักเรียกลูกค้าหรือเรียกโชคเรียกลาภแมวกวักบางตัวมีเหรียญกระสาบหรือค้อนทองที่อยู่ข้างๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองและเราควรวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมเช่นวางไว้ข้างประตูทางเข้าหรือบนเคาน์เตอร์และถ้าใครที่มีแมวกวักอยู่ที่ร้านนะคะหรือว่าอยู่ที่บ้านอยู่ที่โต๊ะทำงานต้องหมั่นดูดีๆว่าถ่านหมดไหมเปลี่ยนถ่านไหมหรือมีตรงไหนที่หักพังไหมเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ถ่านหมดแมวหยุดกวักค่ะก็เหมือนพลังงานดีๆจะหายไปดังนั้นต้องหมั่นเช็คให้น้องกวักอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เราสามารถรับพลังงานดีๆและแมวกวักจะช่วยกวักโชคกวักลาภกวักเงินกวักทองกวักเรียกลูกค้าให้เราอย่างต่อเนื่องและลูกค้าจะเข้ามาไม่ขาดสายอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มลูกค้าให้หาแมวกวักมาเป็นตัวช่วยเสริมได้นะคะอยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ